สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ที่เพจมีหลวง พระผงหลวงพ่อนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะเป็น พิมพ์เนี้ย ก็จะมี นี่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ พิมพ์หูขีด สองสี่เก้าเจ็ดนะคะ แกะออกจาก นี่ค่ะถุงซินเดิมๆเลยจนเขาเหลืองอย่างนี้ค่ะ เป็นสีผิวที่แห้ง คือไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยค่ะ ไม่ได้ผ่านการใช้เลยเพราะว่า แกะตัดออกจากถุงซินเนี่ยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเป็นคนแรกที่ตัดออกมาเลยนะคะ ไม่ไม่ได้เก่งนะคะทุกท่านค่ะ ไม่เป็นไม่ใช่เป็นคนที่ที่เก่งนะคะคือเพิ่งมาเรียนรู้กับพระนะคะ เนี่ยค่ะ คือแค่อยากให้ทุกท่านรู้ว่าให้ทุกคนรู้ว่า เอ่อผู้รู้นะคะว่า เป็นอย่างนี้ไหมใช่ไหมจริงไหมนะคะ จากผิวแล้วก็ จากตรงหูขีดตรงท่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ไหล่นะคะ <coughs> ตรงคมตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้นะคะ อืม เนี่ยค่ะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ ก็จะคมคม หูของท่านนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อนี่ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของ เหล็กไหลหรือเปล่าหรือมวลสารนะคะ ผิวแห้งๆนะคะผิวท่านจะแห้งๆ ดูจากด้านบนนะคะ องค์นี้จะได้ราคาเท่าไหร่ ดิฉันปล่อยนะคะ ปล่อย ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ท่านใดสนใจก็ ใส่ราคามาได้เลยนะคะ ไม่ถึงสิบล้านนะคะ ไม่ต้องถึงสิบล้านนะคะ นี่ค่ะ จากชิ้นเดิม เป็นพิมพ์หูขีดนะคะ พิมพ์หูขีด ไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรเลยนะคะ ดูผิวท่านแห้งมาก ไม่มีกลิ่นนะคะ ผิวท่านจะแห้งมาก ตรงที่ก้นก็จะเป็นมีรูนะคะ มี สมัยก่อนที่สร้างก็บอกว่า เป็นรูของไม้ก้านธูปก็ซ่อมนะคะ เป็นนิ้วมือท่านก็เห็นชัดนะคะ ตรงนิ้วมือ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะคะ อีฉันมีอยู่ เจ็ดแปดองค์นะคะ ดู มีอยู่แปดองค์ค่ะ ก็จะต่างกันมีหัวขีด แล้วก็หูขีดด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หูขีดอย่างเดียวนะคะ หูขีดไหลจุดไหม มีแต่หูขีดนะคะ โอเคค่ะ